สวัสดีวันน <I> ี้ผูพบกับข้าพเจ้าเจมส์สี่เจมส์สี่วันนี้เฮาจะมาพาเอาจะพามาลอตลาดอ่ายู่ที่เสียงขวางเนาะเอวขี่รถไปไล่บอลแต่เดี๋ยวแต่ว่าอ่าดื่มไทยเบิ่งกันเลยมาถ่ายยู่บอลเนี่ยเนาะเดี๋ยวเอาไปเบิ่งกันเลยว่าเอาสิไปรอซื้อยังไงเนาะเมื่อฝาอ่าเมื่อฝาคนอยู่ปากเซ่นะมาแท้เนี่ยก็งุ่งภาษาเขาเบาอย่างงงประมวลใจ เขากบอกเขาใจ้เขาเขากับผู้เขาเจเขาผเขาจ้นต้องเลยแปลแล้วเหรอเนาะอะไเาจะไปเลาะเส๊เจ๊ไปไทยเบิรงเนาะไปกันเลยมากับดีเจปุ๋ยเหมือนเดิมป้ายปปุ๋ยเนาะแล้วเขาไปเนาะตอนนี้เราจะผ่าเลาะตลาดเสยงขวางนาแล้วผามาเบิงกเกี่ยวกับปุนเรนย่งเป็นเรนเกี่ยวกระปุน เกี <Ê S 1> <Or S 2> ่ยวแบบง่ายเลยเอ้อนารำไมารอตลาดบ้างคุณนอม่ตไหนขนมเนี้ยมีมาเนี่ยนะน

หึมเจวองเลยะนี่เจวองโอ้เจวองเจวองเชียงควางเจ้าเจวองเชียงควางโอ้นี่ยังอันตัวนี้สีสวรรค์โอ้เพนใหญ่เลย

Cái kín đường này à? Ờ đó là bụng rồi mà Có kín kèm em bia nhá, anh Ờ, phở nó Cái em bia cả đây đâu mà <laughs> à. Ừ, này cái này chưa? À này này kếp mà นกนกแอนอะไรนี่ตัวนี้เวลาเอาไปจะบดดังขบเขียเขียบเล่ะถือบถือหนกบ่นี่คือตลาดเ้นขวางเนาะ

อ่ตัวนี้เขาเห็ดจากเองแปรงวัดมันต้นดันหอดเลยอ่าซื้อไปแล้วเนาะเบิร์ดไปแล้วแสนไปใช่ไหมไป แย่งฝาดแย่งเลยโอ้หมกเพชรโอ้ยเจ้าบองก็มีเจ้าบองขึ้นย่นมาได้นั่นเอง Ngap mùi đi, phần em... đi Tony yang, eh? What kind of day? I mean, nữa. Bod, bod, yang. What? Bod, yang. What? Bod, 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 เอาไปถอดบอสมันเป็นสีแดงบอสเอาห้าอันได้พีอันหนึ่งมอซ

Tony hầu sửa nó, mày nó. I nhà the lạ nó cup bun bunny, they walk home bán Tim. Nah, dim chong. Tim em là đêm tròn đêm tròn toàn biển vậy tìm em có เงอนน่าจะเฉดียกับคือลาดใช่ป่ะข้ากัไปรอไล่บอลหน่อเนาะแต่ว่าเริ่มทายไม่หปเริ่มที่ส่างนี่กับนตกจืนไดเออ่ะฮะางไหนอ็นดะเรเบ็ดเบ็ดข้รเล เบ็ดทะเลยล่ะเบ็ดทะเลเนี่ยนะตู้บังเนาะเสียภาษีเครื่องโอ้หลายเป็นลายเบ็ดทะเลอยู่เลงงภาษางงภาษาเขาตอเบาเยี่ยงไปเขาบอกข้าใจเขาบอกมาเขาก็ะเฮงบอกข้าใจเนาะอามันแค่จะได้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะจบคลิปเพียงแต่เท่านี้แล้วเ้าสิไป ใช่บริวซายอีกกดกดติดตามกดไลค์กดชับสไคร e ให้ด้วยนะครับผมกับค้าพเจ้าเจมสิน่ไหนลาคลิปหน่อยบายบายที่เซียงขวางอาจจะจบไปแล้วบายบายเนี่ย โอเถเสียงมาคี่รถเว็มาเห็นไหมโดเว็บยบาย